สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ Merz Lift Up ยกระดับอัพความมั่นใจค่ะ
เราจะช่วยอะไรนะคะเราจะช่วย
โอเค
ยกระดับอัพความมั่นใจนะคะ
ยกระดับอัพความมั่นใจ
แป๊บนึง
ให้เคสของเรา
ดิฉันพอดิฉันทำแล้วเหมือนเซิร์งแหย่ไข่มดแดงนะคะจริงแล้วเรื่องราวเนี้ยเคยเกิดขึ้นกับตัวเองด้วยพี่เติ้ล
จริงเหรอ
ใช่แต่หนูยื่นไป10
ค่ะ
20ที่ไม่มีใครรับไม่มีใครติดต่อกลับมาเลย
เหมาะกับเคสของเราในวันนี้เลยนะคะสัมภาษณ์งานมา4ที่แล้วนะ
ค่ะ ต้องมีอะไรแล้วแหละ
ถามว่า first impression เป็นยังไง ก็รู้เลยว่าเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
พอมันเจออย่างนี้หลาย ๆ ครั้งอะก็ยิ่งรู้สึกว่า เราแบบไม่ดีตรงไหน
แสดงว่านายจ้างเขารู้ใช่ไหมว่าใครจริงใครปลอมเวลาสัมภาษณ์
ใช่ เขารู้บางทีเดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้ถามอะไรเลยก็บอกว่าสวัสดีค่ะเอ้ยวันนี้อากาศดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ตก
ขัด
ปัดเลย
เลยเออ
ไปเลย
ไปเลย
เขาเป็นคนแบบเนี้ยเขาเลยเป็นคนตลกไง
ค่ะ
อันนี้ฉันไม่ใช่คนตลกนะคะที่ฉันเป็นคนจริงจังในการทำงาน
คน ใช่ไหม
คนนี้แหละค่ะ
มัน
เราเป็นคนตลกค่ะ
เออ
โอเค
ปกติพูดคำหยาบไหมคะ
โอเคมาดูกันว่าวันนี้น้องแอนจะเข้า Merz Lift Up หรือเปล่าเชิญค่ะ ไปไม่ไปไปไม่ไป
เข้า เข้าเข้า
ไป ไปไม่ไป
เข้าเข้า
ไป